แมวกวักญี่ปุ่นมีลักษณะความเชื่อคล้ายกับนางกวักของไทย ชาวญี่ปุ่นจะเรียกแมวกวักว่า มาเนคิเนโกะ แปลว่าแมวที่ทำหน้าที่เชื้อเชิญเงินทอง โชคลาภบูชาเพื่อความร่ำรวยและสมปรารถนาเคล็ดวิธีบูชาให้ตั้งไว้ในจุดที่ดีที่สุดของบ้าน เช่นห้องรับแขกหรือบริเวณโต๊ะทำงาน และหมั่นเช็ดทำความสะอาดตลอดเวลา ดูแลอย่างใกล้ชิดแมวกวักก็จะนำความสุขและโชคลาภมาสู่คุณและครอบครัวทิปการเลือกซื้อแมวกวักถ้าเลือกแมวกวักมือซ้ายหมายถึงให้เรียกลูกค้าเยอะๆและยิ่งกวักสูงมากแค่ไหนก็เรียกคนได้มากเท่านั้นแต่ถ้ากวักมือขวาเป็นการเรียกเงินเรียกทองและความโชคดีปี่เซียะดึงดูดเงินทองถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความนิยมทั้งในเมืองไทยและในประเทศต่างๆมากที่สุดในปัจจุบันนี้ใครมีไว้บูชาจะทำให้มีแต่โชคลาภขณะเดียวกันก็ป้องกันสิ่งชั่วร้ายและเป็นสัตว์มงคลที่ไม่มีรูดวานจึงกินอย่างเดียวไม่มีทางถ่ายออกเป็นเคล็ดวิชาหมายถึงเงินเข้าแล้วไม่มีออกทรัพย์จึงเพิ่มพูนสถานเดียวเคล็ดวิธีบูชาผู้บูชาปี่เซียะควรมีจิตใจแจ่มใสร่าเริงเพราะจะส่งผลให้ปี่เซียะมีพลังกล้าแกร่งและคึกคะนองส่งผลให้มีโชคลาภเก็บเงินอยู่มีดอกผลเป็นก่อเป็นกำทิพย์เจ้าของควรเอาใจใส่ด้วยวิธีการทำความสะอาดพูดคุยด้วยบ่อยๆลูบหัวและลูบบ้านท้ายคล้ายสัตว์เลี้ยงดีกว่าตั้งไว้เฉยๆถ้าลูบที่ท้องจะทำให้สมบูรณ์พูนสุขลูบหัวทำให้ปัญญาแจ่มใสลูบหลังทำให้มีโชควาสนาแต่ห้ามลูบปากเพราะจะทำให้เก็บทรัพย์ไม่อยู่กุมารทองบันดาลความร่ำรวยเป็นเครื่องรางของขลังที่คนไทยรู้จักกันมาช้านานมีอิทธิคุณหลายทางนิยมใช้ปกป้องคุ้มครองและให้โชคลาภแก่ผู้เป็นเจ้าของเพื่อให้ทำมาค้าขายดีมีทรัพย์จากการเสี่ยงโชคเคล็ดวิธีบูชา เมื่อนำเข้าบ้านแล้วควรตั้งชื่อให้กุมารทองเป็นการเฉพาะก่อนจะบอกเชิญเข้าบ้านแล้วจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือศาลพระภูมิ จากนั้นก็หมั่นบอกกล่าวในสิ่งที่ปรารถนาเช่นให้ช่วยทำมาค้าขายเฝ้าทรัพย์สินขอหวยและอื่นๆจะสำเร็จผลทุกประการส่วนการเซ่นไหว้นั้นให้ใช้ขนมผลไม้และน้ำแดงทิพย์ห้ามวางกุมารทองไปทางทิศตะวันตกหรือปลายเท้าที่เรานอนหรือใต้บันไดบ้าน